ขั้นตอนของการประกอบเก้าอี้สำนักงานนะคะ ไปดูกันค่ะ ในขั้นตอนแรกนะจะประกอบในส่วนของขาก่อนนะคะ ก็คือในส่วนของขาให้เตรียมก็คือตัวนี้แล้วก็นี่ ขาแล้วก็ตัวล้อเอาส่วนนี้มาประกอบก่อน ในส่วนของขา อันนี้ที่ดาได้รับมาเขาจะมีตัวข้อแบบนี้ให้ดึงตัวข้อแบบนี้ออกก่อนนะคะ จากนั้นนะคะก็ใส่ตรงนี้นะคะ เข้าไปตรงนี้เลย พอใส่เข้าไปเสร็จแล้วเนี่ยเอาตัวครอบตรงนี้ครอบลงไป ขาเสร็จแล้วเราก็ใส่ล้อได้เลย ล้อก็กด ใส่อย่างนี้เข้าไปเลย โอเคอันนี้ก็คือใส่ล้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่คือส่วนของขาจะได้แบบนี้เก็บส่วนนี้ไว้ก่อน ในส่วนของเบาะจะต้องวางตัวนี้ในส่วนด้านหลังนี้ส่วนของเบาะบริเวณที่กว้างเนี่ยจะอยู่ด้านนอกใช่ไหมเวลาที่เราใส่เราก็ต้องดูด้วยว่าเราถนัดด้านไหนเพื่อที่จะเอาตัวนี้อยู่ในด้านที่เราถนัดอย่างเช่นดาถนัดขวาใช่ไหมถ้าอยู่ด้านขวาก็ต้องติดต้องเทียบดูก่อนถ้าสมมุติว่าเรานั่งตัวนี้ต้องอยู่ด้านขวาก็การติดก็คือ จะเอาตัวนี้ติดทาบลงแบบนี้นะคะ พอเราได้แล้วเนี่ย ก็คว่ำลง หมุนน็อตเลยในใส่ลงไป เสร็จแล้วก็หมุนเลยเขาจะมีตัวหกเหลี่ยมนะคะให้มา โอเคหมุนตรงนี้สี่ตัวเป็นแบบนี้คือเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเก็บไว้ก่อน อันนี้ในส่วนของขาในส่วนของที่นั่งต่อมาในส่วนของพนักพิงจะมีสองตัวนี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้ วิธีการประกอบก็ ทำแบบนี้เลยดูรูน็อตนะตรงนี้จะมีรูน็อตอยู่ในส่วนนี้ก็ตรงนี้จะมีรูน็อตเหมือนกัน ก็ให้นำมาประกบกันนะคะ ตรงนี้โอเคตรงนี้อ่ะ จะประกบแบบนี้นะมันจะเป็นแบบนี้ ส่วนตรงนี้เดี๋ยวก็จะถูกประกบแบบนี้นะคะมันจะเป็นในรูปลักษณะแบบนี้นะคะเป็นตัวเก้าอี้เอาน็อตหมุนตรงนี้กับส่วนของตรงนี้เดี๋ยวทำทีละข้างก่อนทำข้างนี้ ใส่น็อตลงไป แล้วก็กุญแจหกเหลี่ยม อ่ะ หมุนให้แน่นๆเสร็จไปด้านหนึ่งละ ได้แล้วด้านหนึ่งเสร็จแล้วก็เอาอีกด้านหนึ่ง ตรงนี้นะในส่วนที่เห็นรูอยู่เนี้ย ประกอบไปเข้าใส่ตรงนี้ แล้วก็ เอาน็อตค่ะใส่ลงไปเลย แล้วก็หมุนให้แน่นๆนะคะ อพออันนี้เสร็จแล้วนะขั้นตอนต่อมาเนี่ยมันจะเหลือ น็อตตัวยาวสี่ตัวพอดีน็อตตัวยาวนะคะใช้น็อตตัวยาว เอาที่นั่งมาที่นั่งที่เสร็จแล้วนะคะเอามา จากนั้นก็นี่เลย ตรงส่วนที่กว้างก็คือเป็นด้านหน้านะคะส่วนที่เล็กก็คือด้านหลังนะ ก็ใส่ลงไปเลยค่ะ ยัดให้เข้าล็อกนะแล้วจากนั้นนะ ให้ใช้น็อต น็อตฝั่งนี้สองตัวนะมันจะมีรูน็อตอยู่ตรงนี้นะคะ มีรูน็อตอยู่ ก็ให้ใช้น็อตนะคะ หมุนเข้าไปตรงนี้เลย แล้วก็หมุนเลยค่ะ หมุนน็อต ตรงนี้ก็เหมือนกันนะเดี๋ยวก็ใส่น็อต โอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วในส่วนของการประกอบเก้าอี้ในส่วนนี้นะคะ น็อตที่ใช้นะตัวนี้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 ตรงนี้ใช้เป็นน็อตสั้นนะคะ ส่วนตัวนี้กับตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เนี่ยเป็นน็อตยาวนะและตรงนี้จะเป็นน็อตสั้นนะคะ เขาจะให้น็อตมาสองแบบคือน็อตสั้นกับน็อตยาวนะคะโอเคเรียบร้อยแล้วจากนั้นก็เอา ตรงนี้ฐานที่เราทำเสร็จแล้วนะคะ เอานี่สวมเข้าไปเลย เรียบร้อยแล้ว นี่เลยนะคะเก้าอี้เสร็จเรียบร้อยค่ะ เก้าอี้สำนักงาน